ครับก็รูมเมทครับจะเข้าฉายในวันที่ 11 มิถุนายนนี้นะครับนนท์ครับรับบทเป็นอีท นะ
แล้วตอนนี้ผลงานของนนท์มีอะไรบ้าง
ก็มีนะครับมีทั้งวีเจภาคสนามครับมีของ True Vision แล้วก็มีอีกที่หนึ่งนะครับเป็นพิธีกรอยู่ทางมิกครับมิกเธียเตอร์ นะครับชื่อรายการว่ามิกมิวสิกครับก็ประมาณ5โมงถึง6โมงเย็นอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
<laughs>
นนท์วันนี้งานเฉลิมไทยอวอร์ดเป็นยังไงบ้างคะ
ก็น่าจะยังไม่รู้ธีมงานเลยครับวันนี้ก็รีบมาเพราะมาจากอีกงานหนึ่งอย่างนี้ครับก็เลย <laughs> นำมาสภาพนี่ดูเซอร์ๆนิดนึงอย่างเงี้ยครับ
ค่ะหนังไทยทุกวันนี้นนท์คิดเห็นว่ายังไงบ้าง
หนังไทยทุกวันนี้เหรอครับน่าจะกว้างมากขึ้นมั้งครับน่าจะแบบรู้สึกว่าหนังหลายๆค่ายเนี่ยเขาก็มีการพัฒนาขึ้นในเรื่องของความ feel ที่แบบว่าเหมือนเอาแบบไม่ได้บอกว่าก๊อปเมืองนอกนะแต่ว่าเริ่มแบบตลาดเขาจะมีหลากหลายขึ้นนะครับอย่างรูมเมทก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เอาความรู้สึกเอา feel ของเด็กแต่ละช่วงเนี่ยเข้ามาเกี่ยวนะครับก็เป็นช่วงเรื่องราวของวัยรุ่นแล้วก็ ถ่อมดีนิดนึง <laughs> นะประมาณนั้นครับ
แล้วภาพยนตร์ที่วันนี้ได้รับรางวัล นนท์ชอบภาพยนตร์เกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องไหนบ้าง
วันนี้ก็มากับทางค่ายหนังโมทีฟพัทก็คงจะเป็น Happy Birthday มั้งครับนะเพราะครั้งที่แล้วงาน Star Entertainment Award พี่ออฟก็คว้าไป4รางวัลวันนี้ก็มากับพี่ออฟเหมือนกันนะครับก็คงจะสักประมาณหลายรางวัลอยู่มั้ง <laughs> โอยกันเองหรือเปล่าไม่รู้
อยากให้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องนี้นิดนึงว่าทำไมเราถึงชอบ
ครับ
Happy Birthday
Happy Birthday เหรอครับผมว่า feel ต่างๆมันถึงเข้าถึงอารมณ์ดีอะครับมัน อย่าง feel ที่นางเอกโดนรถชนอย่างเงี้ยผมว่ามันกระชากใจดูแล้วกระชากใจอย่างเงี้ยจาก feel ที่แบบมันมีความสุขกับการที่พระเอกเนี่ยมาเอ้ยเซอร์ไพรส์นางเอกใช่ไหมเอออะไรสักอย่างเนี่ยแต่ว่าปรากฏว่าขับรถมาก็โหนางเอกโดนรถ ไปกินซะงั้นเออก็เลยแบบดูแล้วกระชากใจอย่างเงี้ยครับ
อืมค่ะอ่ะสุดท้ายละอยากให้ฝากอะไรถึงเกี่ยวกับเพื่อนๆที่ดูหนังทุกวันนี้เป็นยังไงแล้วก็ให้มาปรับประยุกต์ใช้ในกับชีวิตประจำวันเรายังไงดี
ครับก็หนังทุกเรื่องครับผมว่ามันมีข้อดีอยู่ในตัวของมันนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์วัยรุ่นนะครับหรือว่าเรื่องราวของความรักต่างๆนะครับก็ผมคิดว่าถ้าเราดูแล้วเนี่ยก็ลองแล้วกันครับไม่ว่าคือจุดจบของมันมันจะมีให้เราเห็นฉะนั้นแล้วเราเลือกที่จะเดินตามทางของหนังหรือว่าเราเลือกที่จะปฏิเสธทางที่เราเห็นแล้วว่าจุดจบมันยังไงอย่างเงี้ยครับก็ลองปรับใช้แล้วกันครับอ่าฮะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ